วิกนี้สีชมพู
สนับสนุนโดย มิตซูบิชิ เฮฟวี่ดิวตี้
แล้วว่าแต่ท่านน่ะข้าสงสัยอย่างหนึ่ง
อะไร
เจ้าจะเรียนวิชานินจาไปทำไม
อ๋อข้าอยากจะเรียนเพื่อที่ไปช่วยแฟนของข้าที่ถูกท่านโชกุนจับตัวไป
มีศัตรูเป็นโชกุน
ใช่
ดูสารรูปเจ้า จะไปสู้อะไรโชกุนได้ข้าว่าเจ้าอะนะ กลับบ้านไปเหอะกลับไปนอนทำใจเจ้าสู้อะไรเจ้าโชกุนมันไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้ใครจะไปช่วยมิยาบิของข้าล่ะเนี่ย
เจ้าว่ายังไงนะ
แล้วอย่างนี้ ใครจะไปช่วยมิยาบิของข้า
แต่เจ้าชื่อมิยาบิเหรอ
ใช่แฟนข้าชื่อมิยาบิ
พวกเราเราต้องรวมพลังไปช่วยเจ้าหมอนี่มัน
อ้าวทำไมอ่ะท่าน
มันอยู่ตัวคนเดียววิชาอะไรมันก็ไม่มีเป็นศัตรูกับโชกุนอีกเราจะปล่อยให้เด็กตาดำๆต้องไปสู้กับ <laughs> จิตใจเจ้าทำด้วยอะไร
เออไม่ไม่เข้าใจอ่ะงง
แฟนของไอ้นารูโตะอ่ะ มันชื่อมิยาบิ
เอ้ย
พวกข้าตกลงกันแล้วว่าจะไปช่วยเจ้า
เดี๋ยวช่วยข้าหรือช่วยมิยาบิ
ช่วยเจ้าสิสิทธิ์รัก
โอ้โหสิทธิ์รักเลย ก่อนหน้านี้ยังจะไล่กลับบ้านไปนอน
ข้าไม่เคยไล่เจ้านั่นมันเป็นวิชามารพรานตา
มารจริงๆเลยอาจารย์เดี๋ยว
ข้าจะไปช่วยเจ้าไม่ได้เกี่ยวหรอกนะว่าเจ้ามีแฟนเป็นใครอ่ะจริงๆข้ากับไอโชกุนน่ะมันเป็นโจทย์เก่ากันไม่ได้เกี่ยวกับมิยาบิอะไรเลย
โอ้ยทำเสียงสูงด้วย นี่ก็อะไรโอ้ พวกท่านน่ากลัวมาก บ้าที่สุดเลย
จะน่ากลัวอะไรใครๆก็รู้พูดถึงมิยาบิก็ต้องนึกถึง ปิ้งย่างแสนอร่อยอ่ะ
ใช่แล้วมิยาบินะเนื้อนุ่มชิ้นโตเต็มคำ
ไปเถอะท่านถ้าเกิดข้าอยู่นี่ข้าอ้วกแตกไปแล้วแหละ
อ่ะพวกเรารวมพลัง มาแล้วแล้ว
ข้าด้วยเหรอ
เออ มิยาบิ
แม่เห็นแกกินปิ้งย่างจริงๆเด็กพวกนี้ณปราสาทโชกุนอันใหญ่โตและลึกลับ
อ่ะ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 
นั่นไง
ในที่สุดข้าก็ค้นพบวิธีการแก้ปัญหาแล้ว
ฮะ ท่านโชกุนท่านมีปัญหาอะไรหรือถ้าท่านมีปัญหานะท่านก็ลองเรียกอีคิวซังมาลองเช่าดูสิ
โอ้ยเขาไม่ได้หมายถึงปัญหาแบบนั้น คือเมื่อวันก่อนนะนะข้าไปเดินตลาดมา แต่ไม่มีใครจำข้าได้เลยสักคน ข้าก็เลยใช้วิธีการโดย เป็นไง
มันหมายความว่ายังไงอะท่าน
ก็ไอเนี่ยมันคือกุนเชียงข้าก็แค่โชว์กุนเชียงเขาจะได้รู้ว่าข้าคือโชกุน เออ <laughs> ไอเจ้าชิเอมอน
ครับ
ไปตามตัวนางเมียบีมาสิ
ฮะ เมียบิ อ่ะ ได้หลบสิ
น่าดู
หลบ แหมเป็นโชกุนแล้วคิดจะใช้น้องได้เหรอ
ไม่เห็นหัวหลักหัวตองข้าเลยไอ้เจ้าโกไอมอนไปตรวจดูหลังสวนข้าสิ ดูมันเรียบร้อยดีหรือเปล่า
ได้
เป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยสบายดีปลอดภัยดีท่าน
ดีมาก
เดี๋ยวข้าจะโชว์วิชานินจาสอดแหนมให้เจ้าดู
เฮ้ย
สอดแหนมเออนั่นแหละ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เออ อ๋อแมวนะท่านน่ารักเชียวขนนิ่มนิ่ม นี่ไงอ้าว มันหายไปแล้วอะ
นี่แน่ใจนะว่าแมวอ่ะ
ก็มันร้องเหมียวเหมียวก็ต้องเป็นแมวสิถ้ามันร้องฮงฮงก็เป็นหมา
เอ้ย มันใช่ไหมเนี่ยไปตรวจดูความเรียบร้อย
โอ้ยเกือบหลุดเลย
โจจับข้ามาทำไม เอาข้ามาทรมาน โจต้องการอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เจ้าเจ้าทำอะไรมัน
ข้าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
ข้าหิวจนไส้จะขาดอ่ะมันตอนแล้วมา
หิวอีกแล้ว นี่แกอยู่นี่สุขสบายกินอะไรก็ไม่เลือก
มันกินจนหมดท้องพระคลังแล้วนะท่านไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ฮะ หมดคลังแล้วหรือ
แต่ตะกี้ ข้าเห็นปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
ตัวใหญ่น่ากินมากๆเลย
นั่นมันปลาคาร์ฟเหรียญทองค่ะเจ้าจะมากินไม่ได้นะเฮ้ย
ท่านท่านทำไงดีอะ
ไปช่วยหน่อยนี่เราแล้ว ไม่ได้นะปลาคาร์ฟเหรียญทอง
ไหน
เจ้าทำอะไรกันอ่ะ
เอาก็ท่านบอกให้ไปช่วยไง
โอ้ยข้าให้ไปช่วยมันไม่ให้จับแล้วเจ้ามาจับกันทำไม
โอ้ยเอาเหอะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะท่าน โอ้ย
ท่านข้าขอยืมดาบซามูไรหน่อยสิ
ดาบ
ข้าอยากกินปลาดิบมานานแล้ว
นั่งนั่งนั่ง ท่านกินปลาดิบเลยเหรอ นี่ท่านโชกุนมาร่วมวงกับเราเหอะนะ
มันมาคาบเหรียญทองของข้า
อย่าให้เห็นว่าท่านกินนะ
เออเอามาแบ่งกันดิ
ไม่
ข้าชอบกินตรงเนี้ย
อุ้ยนี่
เร็วๆสิข้าหิว
เสร็จแล้วหนึ่ง
ดีมาก ตัดอีกตรงนั้นเนื้อเนื้อเลย
ตอนแรกทำท่าจะไม่กิน
เอาเฮ้ยนี่ ปลาข้าหายไปไหนอะเมียบิแกกินส่วนของแกยังไม่พออีกเหรอ
จะบ้าเหรอก็ตัดให้ท่านอยู่เนี่ยจะไปกินตอนไหนเล่า
ข้ามันหายไปได้ไงเอามาใหม่ดิ
อ่านี่นี่นี่
เออ ให้มันรู้เรื่องซะบ้างอย่ามาแย่งของคนอื่นกินเข้าใจไหม เนี่ยมันของข้าของข้าของข้า เฮ้ย เจ้าใช่ไหมที่กินของข้า
ข้าไม่ได้กินข้านั่งอยู่ตรงนี้
เจ้าใช่ไหมเจมอน
จะบ้าเหรอข้าจะมือยาวไปตรงนั้นได้ไง
ใครกินของข้าวะ
อ่าเอาไปใหม่เอาไปใหม่
เอามาใหม่ดิ
เฮ้ยนี่มันมือใครวะ
เอานารุโตะโดนโชกุนจับได้ซะแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต้องติดตามให้ได้ครับ
วิกนี้สีชมพู